อยู่กับ Ford Focus ครับ ปี 16 ครับ ไมล์ประมาณ 53,000 แล้วก็ ปัญหาก็คือว่าเครื่องยนต์เดินแค่ 3 สูบครับ สไลด์มาจากจันทบุรีครับคันนี้ครับ สิ่งที่เราถอดเช็คก็คือเราเริ่มแรกก่อนเช็คก็คือเรื่องของหัวฉีดเนาะ หัวฉีดก็เช็คแล้วสเปรย์ดีครับ ไม่ได้เกิดปัญหาอะไร แต่ก็สิ่งที่เอะใจก็คือหัวเทียนครับ หัวเทียนทั้ง 4 หัวเนี่ย มีสภาพที่ค่อนข้างจะมีความต่างมาก หัวนี้ก็ดูใหม่นะครับสูบนี้สูบ 4 เนาะสูบ 3 สูบ 2 สูบ 1 ก็ทยอยแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์จริงๆมันมีโค้ดเซ็นเซอร์พอลูกเบี้ยวเซ็นเซอร์พอเขาเหวี่ยงมีปัญหาด้วยครับเราก็ถอดมาเช็คครับ สิ่งที่เอะใจอย่างนึงก็คือน้ำมันในท่อ ID เนาะ มันจะมีน้ำมันฉ่ำๆอยู่ครับ สองฝั่งนะครับแปลว่ามีน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปในฝั่งนี้ครับ แล้วขึ้นได้ยังไงเราก็คิดว่าเกิดจาก วาล์วมีปัญหาหรือเปล่าก็คือวาล์ว ID วาล์วเสียนะก็จะเช็คเราก็เอา feeler gauge แหย่ที่เพลาลูกเบี้ยวนะครับว่าอยู่ที่ 12 feeler กับ 16 feeler หรือเปล่าครับแล้วก็เจอว่า อยู่ในเกณฑ์ปกติครับงั้นอาจจะเกิดจาก กำลังอัดเราก็เลยเช็คกำลังอัดครับกำลังอัด 1 2 3เนี่ยใกล้เคียงกันแต่ว่าสูบ 4เนี่ย แทบจะไม่มีกำลังอัดเลยครับกำลังอัดแทบเป็นศูนย์เลยครับก็เลยคิดว่า น้ำมันที่ไหลเข้าใน ท่อ ID เนี่ยอาจจะเกิดจากแหวนลูกสูบแล้วก็กระบอกเสื้อสูบเนี่ยเป็นรอยครับทำให้น้ำมันเนี่ยไหลขึ้นย้อนกลับมาได้ครับรวมทั้งวาล์ว ID เองอาจจะบิ่นครับเดี๋ยวเราจะถอดรื้อแล้วก็เช็คไปเรื่อยๆครับว่าใช่ตามที่เราสันนิษฐานไหมงั้นตอนนี้ก็คือเดี๋ยวสู่ขั้นตอนในการรื้อ